เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HPR GAMER ครับอยู่กับผมบาจอร์ดคนดีคนเดิมครับในคลิปวิดีโอนี้ครับผมเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไป spoil เนื้อหาหลักเกี่ยวกับผล control กันนั่นเองว่าเป็นหน้าตายังไงนะครับมีอะไรมาใหม่บ้างนอกจากที่พี่เคย spoil ไปแล้วเดี๋ยวมารอรับชมรับฟังกันนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นนั้นชี้แจงนิดนึงครับผมตอนนี้ช่องของพี่จะ สองแสน sub แล้วนะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนั่นเองครับโอเคเราตัดภาพมานะครับเราจะเห็นว่าทางตัวเกมเนี่ยมีการแจ้งวันที่และเดือนอัปเดตไว้แล้วนะครับผมนั่นก็คือวันพฤหัส ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับเวลา ห้า ทุ่มตรงนะฮะต่อมาเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอสั้นของผล control หรือว่า teaser นั่นเองนะครับจากทาง Gamer Robot เองเลยนะครับใครอยากดูคลิปวิดีโอเต็มไปดูได้ช่องของเขาเลยนะครับพร้อมแล้วไปดูเลยครับเราจะเห็นได้ว่านะครับเป็นทางด้านของ control อันเก่าเนี่ยเราจะครอบคลุมได้แค่วงเล็กๆเองนะครับผมนะก็มี skill ที่งอกง่อยมากๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าถ้าเขามีการปรับเปลี่ยนหรือว่า rework ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับลองดูกันฮะนี่ฮะว้าวสีสันสดใสสีฟ้าว่ะคุณผู้ชมโอ้ว่ะโคตรเท่เลยนะครับผมนะฮะดูดิอู้ทั้งเกาะคุณผู้ชมดูนะนี่ไงโอ้โหแล้วแถมเนี่ยนะครับผมตัดทุกสิ่งอย่างได้จริงๆนะครับไม่ใช่เป็นการ fake ขึ้นมานะครับผมนะแต่เชื่อว่าน่าจะทำแบบนั้นได้จริงๆนะครับในปัจจุบันนะครับทำได้แค่เพียงต้นไม้บ้างแหละนะครับโขดหินบ้างแหละนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีการปรับขึ้นมาดูสิฮะมันเป็นการตัดได้ทุกอย่างจริงๆนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับคุณผู้ชมฮะดูสิว่ามันจะสุดแค่ไหนนี่ไงนะครับผมนะนี่คือโอเวอร์แบบมากๆ OP จัดๆเลยคือแม่งมึงตัดได้แม้กระทั่งเกาะหนึ่งเกาะนะครับคุณผู้ชมอะไม่อยากจะคิดเลยว่าเฮ้ยมึงตัดได้ขนาดนี้จริงๆหรอนะครับผมนะถ้าทางตัวเกมมึงอัปเดตมาแล้วมึงทำไม่ได้ล่ะมึงจะเสีย self ไหมนะครับผู้ชมอะแต่ถ้าเขาทำได้จริงนะครับพี่กังวลอยู่อย่างเดียวแล้วมอนล่ะเออนะครับแล้วผู้เล่นคนอื่นล่ะเออนะประมาณนี้นะผมนะเขาจะอยู่ยังไงเขาจะเดินยังไงจะวิ่งยังไงนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการ PvP นะครับพี่ว่าน่าจะ OP จัดๆเลยเพราะว่าผู้เล่นโดยส่วนใหญ่นะครับไม่สามารถใช้ชีวิตบนน้ำได้นอกจากจะเป็นเผ่าเงือกถูกไหมฮะเออถ้ามึงเป็นเผ่าอื่นเนี่ยนะครับถ้ามีพื้นที่น้ำเยอะเกินไปนะครับผู้เล่นของการใช้ผล control เนี่ยจะได้เปรียบกว่านั่นเองครับแล้วก็คาดว่าถ้ามีการอัปเดตขึ้นมาจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะจัดอันดับให้นะครับผมนะสำหรับผลปีศาจที่ OP จัดๆนะครับกูมองว่าผลมังกรก็ OP แล้วนะเออนะครับผมนะแต่ผล control น่าจะเวอร์วังและอลังการกว่าแต่ที่สำคัญอะไรนะผลอะไรอุกกาบาตก็ OP เหมือนกันนะครับผมนะฮะเจอกันแน่ไวๆนี้นะครับผมนะกับการจัดอันดับผล OP ที่สุดเดี๋ยวเราอัปเดตก่อนเดี๋ยวเจอกันแน่นะฮะอ่ะดูซิจบยังไงนะครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าเล่นจัดๆนะครับไปดูกันได้นะครับผมนะที่ช่อง Gamer Robot นะครับถ้าเป็นคลิปวิดีโอเต็มนะฮะมาต่อกันอีกนิดนึงนะครับผมนะกับน้องซีโร่นะครับผมนะที่คอยส่งข้อมูลลับแบบนี้ให้พรีนั่นเองนะครับไปดูกันซิว่ามีอะไรมาบ้างครับเป็นผล control แน่นอนครับผมนะฮะมาพร้อมกับอาวุธลับใหม่นะฮะไม่แน่ใจว่ามันจะโหดขนาดไหนแต่เชื่อมั่นว่านะครับผมนะน่าจะ combo กับผล control นั้นได้ดีนะครับน่าจะเป็นอาวุธเดียวนะครับที่น่าจะใช้ร่วมกับผล control ได้ดีนะครับผมนะฮะมีการตัดนู่นนี่นั่นโอ้โหชิงชิงชังๆเลยนะครับรูปต่อมาก็เช่นกันนะครับก็มีการ พูดถึงมีดด้วยนะครับแล้วก็แอดมินก็มีการถือมีดได้อย่างที่เห็นนั่นเลยนะครับต่อมานะครับผมนะเป็นเรื่องของ skin ผลมังกรนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเท็จแท้แค่ไหนนะครับผมนะใครรู้บอกด้วยละกันนะครับเขาบอกว่ามี skin มาขายอีกแล้วนะครับผมนะโอ้ดูดิโอ้ใครจะไปไหววะนั่นน่ะเออนะครับผมและรูปสุดท้ายนะครับก็การันตีว่ามีดาบใหม่มาแน่นอนครับไม่น่าจะเรียกว่าดาบหรอกน่าจะเรียกว่ามีดคู่มากกว่านะครับผมนะตามนี้เนาะสีฟ้าสวยงามน่าจะไว้ combo กับผล control อย่างแท้แน่นอนครับเอาล่ะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับหากใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
So you're still thinking.